สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยให้ชัดผู้ว่าจัดให้ประจำวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ บ้านข้างๆดิฉันในขณะนี้ค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนายพิสิทธิ์พัฒนกิจจำรูญนะคะ อยู่กับดิฉันแล้วนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการเล่าให้ฟังค่ะว่าแผนการทำงานของปปช.นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า 3 กลไกหลักในการทำงาน ก็คือเรื่องของการปราบปราม การตรวจสอบทรัพย์สิน แล้วก็การป้องกันการทุจริต แล้วก็ด้านการบริหารนะคะ ตรงนี้อยากจะให้ผอ.เล่าให้ฟังอะค่ะ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนว่า สำนักงานปปช.เนี่ยมีภารกิจหลักเนี่ยใน3ด้านนะครับ
ค่ะ
ด้านแรกเนี่ยก็ได้แก่ด้านการปราบปรามการทุจริตนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในเรื่องการปราบปรามทุจริตเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการนะครับตั้งแต่การตรวจรับเรื่องการตรวจสอบเบื้องต้น จนนำไปสู่การไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลากำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีเรื่อง ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่อยู่ในความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ย84 เรื่อง นะครับซึ่งเป้าหมาย ของเราในปีนี้ เรื่อง ที่ค้างอยู่ในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ลงไปเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 60 เรื่องเนี่ย ปีนี้เราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องไต่สวนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องไต่สวนอยู่ประมาณ 27 เรื่องนะครับก็เราตั้งเป้าไว้ เรื่องไต่สวนตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 เป็นต้นไปเนี่ย เราก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จทั้งหมด ประมาณ 18 เรื่องนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายในเบื้องต้นครับ
ค่ะ
ส่วนงานตรวจสอบทรัพย์สินนะครับงานตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องของ การแสดง เขาเรียกว่าความมีอยู่จริงนะครับของทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่ง ตามที่คณะกรรมการปปช.เนี่ยกำหนดให้ต้องยื่นนะครับสำหรับในจังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่ง มีอยู่ประมาณ 122 หน่วยงานนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็มีตำแหน่งที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยประมาณ
ค่ะ
450 ตำแหน่ง
อืม
นะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยครับ ก็ยังไม่มีการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็มีบัญชีที่เรารับยื่น นอกวาระนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
อืม
ในปีงบประมาณ 2567 เนี่ยตั้งแต่ 1 ตุลาเป็นต้นมาเนี่ย ก็เรารับบัญชี ที่ผู้ยื่นมายื่นเนี่ยประมาณ 31 บัญชี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีบัญชีที่เราตรวจสอบ เขาเรียกว่าตรวจสอบปกตินะครับตามระเบียบเนี่ยปกติเนี่ยประมาณ 61 บัญชีที่เราตรวจไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตรวจในลักษณะของการยืนยันข้อมูลเนี่ยประมาณ 8 บัญชีนะครับ
ค่ะ
ส่วนการตรวจสอบบัญชีในลักษณะเชิงลึกนะครับเชิงลึกนี่ก็อาจจะมีพฤติการส่อว่า อาจจะจงใจไม่ยื่นบัญชีหรือว่ามีพฤติการร่ำรวยนะครับก็มี2บัญชีนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ทั้งนี้เนี่ย ก็มีอยู่1รายนะครับที่ คณะกรรมการปปช.เนี่ยมีมติว่าจงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะการทำงานนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ปปช.ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีเราจะมีเครือข่ายในการทำงานก็คือในส่วนของภาค 7ลงมาด้วยนะคะมาดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ในส่วนของงานต่างๆเนี่ยนอกจากสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วเนี่ย เราก็มีสำนักงานปปช.ภาค 7นะครับซึ่งรับผิดชอบ
ค่ะ
พื้นที่ใน7จังหวัดในโซน ภาคตะวันตกนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็ยังมีเครือข่ายภาคประชาชน
โอ
นะครับ
้
ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่
ค่ะ
ทำงานสนับสนุน สำนักงานปปช.อยู่
ค่ะช่วยเป็นหูเป็นตานะคะและที่สำคัญค่ะการทำงานของปปช.นะคะสำหรับชมรมสตรองจิตพอเพียงนั้นก็ถือว่าเป็นคนต้นแบบให้กับเด็กและเยาวชนนะคะไม่ว่าจะเป็นโตไปไม่โกงนะคะก็จะมีรูปแบบในการทำงานให้เห็นนะคะแล้วก็เรื่องของการทำงานอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการขับเคลื่อนใช่ไหมคะท่าน
นะครับ ครับ
หลายคนหลายท่านคุ้นหูเรื่องของ
ใช่ครับ
ITA
อ๋อครับผม ITA เนี่ยชื่อเต็มเนี่ยก็คือโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส
ค่ะ
ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับหรือเราเรียกย่อๆว่า ITA
ค่ะ
นะครับ ต้องขอเรียนว่าจริงๆ ITA เนี่ยทำมาหลายปีแล้วนะครับ สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยการประเมิน ITA เนี่ย ผลการประเมินเนี่ย ก็ผลการประเมินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
คือเราจะต้องมีการผลึกกำลังนะรวมพลังกันอีกครั้งในการกระตุ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับในปีนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ก็ได้ ต้องไม่เรียกว่าร่วมมือแล้วครับเพราะร่วมมือกันมาทุกปีแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ต้องเป็นการผนึกกำลังกันนะครับ ตั้งแต่สำนักงานปปช.กาญจนบุรี สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งหน่วยงานอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อที่เราจะขับเคลื่อน การประเมิน ITA ในปี 2567 เนี่ยครับ
ค่ะ
ให้มีผลคะแนนที่ดีขึ้นนะครับโดยในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ย ก็ได้จัดให้มีการประชุมนะครับชี้แจงแนวทางในการขับเคลื่อน ให้ทางอบทเนี่ยส่ง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาประชุมไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อมกราที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เราก็จัดไป ในท้องที่3อำเภอนะครับ ในส่วนของสำนักงานปปช.เองเนี่ยในปีนี้เนี่ย เราก็จะสนับสนุนในเรื่องของ การให้ความรู้นะครับแล้วก็การตรวจทานข้อมูล ในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
เขาเรียกว่า OIT นะครับ
อืม
ปีนี้เนี่ยหน่วยงานอบทไหนทำได้แล้วเนี่ยก็จะส่งมาให้เราตรวจทานความถูกต้องก่อนนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ขับเคลื่อนคะแนน OIT เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะนะคะจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะคะกาญจนบุรีนี้ขึ้นเป็นระดับประเทศก็ได้ก็มีนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ครับ
คล้ายๆแบบว่าเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะจุดไหนที่แบบเราจะมีการปรับปรุงนะคะก็มาเรียนไปพร้อมๆกันนะคะทุกหน่วยงานต้องทำกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็จะมีการถอดบทเรียนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลคะแนน ITA เนี่ย สูง
ค่ะ
นะครับที่ก็มีผลการประเมินดีนะครับก็จะถอดบทเรียนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อาจจะคะแนนยังไม่ผ่าน
อืม ค่ะ
นะครับ
นะคะหน่วยงานภาครัฐก็เหมือนกันนะคะแต่ละที่นั้นก็เรียนรู้นะคะและที่สำคัญค่ะถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่า มีอะไรที่ไม่เข้าใจปปช.พร้อมที่จะ ให้ความรู้เพิ่มเติม
ใช่ครับเรายินดีครับที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมสนับสนุน ทุกหน่วยงานอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
นะครับ
โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะคุณฟังคะสื่อดิจิทัลนะคะถือว่าเป็นสื่อที่แบบว่าสามารถสืบค้นได้ด้วย นะคะมีข้อมูลท่านทำอะไรท่านก็เอาข้อมูลต่างๆนั้นเข้าไปเก็บข้อมูลไว้
ใช่ครับ
คนอื่นก็เข้าไปสืบค้นได้ด้วย นะคะก็ถือว่าไม่ยากเกินความสามารถที่จะทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะก็คิดว่าปีนี้ก็คงจะดีขึ้นนะคะกว่าปีที่ผ่านๆมานะคะที่สำคัญค่ะหลายโครงการนะคะที่ทางปปช.ได้มีการทำงานนะคะที่บอกว่า
ใช่ครับ
ป้องนำปราบใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ครับ
นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวันเป็น
อาจจะไม่ได้มีเจตนาทุจริตนะครับบางรายก็อาจจะเกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ไม่เข้าใจในเรื่องของระเบียบกฎหมายนะครับเราจึงนำงานป้องกันเนี่ย มานำงานปราบนะครับงาน ที่เราจะเอาใครไปสู่ การดำเนินคดีเนี่ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆนะครับ
ค่ะ
ในงานป้องกันของเราเนี่ยเราก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับที่เป็นงานป้องกันจริงๆนะครับอย่างเช่นการให้ความรู้นะครับการปลูกฝังค่านิยมไม่ทนต่อการ ทุจริตนะครับในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นงานป้องปรามนะครับเขาเรียกว่างานป้องกันเชิงรุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แก่การเฝ้าระวังจับตามองและแจ้งเบาะแสของสตรองนะครับรวมทั้งโครงการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่นะครับซึ่งปีนี้เนี่ย โครงการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่เราได้มีการระดมนะครับความคิดเห็น แล้วก็ประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ ในระดับของช่าง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 122 หน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรี
ช่างนี้เขาจะมีบทบาทหลักก็คือการตรวจงานใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับช่างเนี่ย ก็จะมีบทบาทหลักในเรื่องของการควบคุมงาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็การตรวจรับงาน
อืม
ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบ เฝ้าระวังของเราเนี่ยเรา ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า จะมีปัญหาในเรื่องของการ ควบคุมงานและก็การตรวจรับงานนะครับ ในบางพื้นที่เนี่ยมีการก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง รางระบายน้ำนะครับ ในบางครั้งเนี่ยสร้างไม่เท่าไหร่ก็ พบรอยแตกร้าวนะครับ
อืม
เรื่องพวกนี้เนี่ยบางอย่างเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นการทุจริตซะทีเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการชำรุดบกพร่องซึ่ง
ค่ะ
พอเราไปตรวจพบแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำนะครับให้เขาแก้ไข
ค่ะ
ถ้ายิงอยู่ในระหว่างสัญญาเนี่ยก็ให้ผู้รับจ้างเนี่ยมาซ่อมมาแก้ไขงานนะครับ
อืมค่ะ
เว้นแต่เราไปตรวจแล้วเนี่ยเราพบ ว่า สอว่าอาจจะมีการทุจริต นะครับ ถ้าเราพบอย่างนี้เนี่ยก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการถัดไปก็คือ กระบวนการของงานปราบปรามนะครับต้องรับเป็นคดีไปดำเนินการต่อ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ
นะคะโดยเฉพาะที่ผ่านมานะคะทีมสตรองจิตพอเพียงมีทั้งผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นจิตอาสาแล้วก็ยังมีเด็กและเยาวชนด้วย
ใช่ครับ
มีปลูกฝังไปตามโรงเรียนต่างๆนะคะก็ถือว่าหลักๆก็จะดูในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ใช่ครับ คือในปีนี้ครับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตเนี่ย เรา มีโครงการที่ เป็น ไฮไลท์เนี่ยประมาณอยู่3เรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
อืม
เรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าลุกล้ำทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนที่3เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของการเรียกรับสินบน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งปีนี้ เราได้ลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ลงไปตรวจถนนนะครับ
อืม
ถนนของอปท.ที่มีมูลค่าโครงการสูงๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
จากการประเมิน ITA เมื่อปีที่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นอปท.ที่ไม่ผ่านการประเมิน ITA นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะนะคะส่วนในเรื่องของการบุกรุก ของกาญจนบุรีของเราพบไหมคะ
ปีนี้เนี่ยเรา บูรณาการกับ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคกาญจนบุรีนะครับ
อืม
ก็ไปตรวจในเรื่องกรณีมีผู้บุกรุกล่วงล้ำลำน้ำนะครับแม่กลองนะครับบริเวณท่าน้ำกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นปัญหา
เป็นกรณีบ้าน13หลัง
ที่เราเฝ้าระวังด้วยนะคะก็สามารถแก้ไขดำเนินการได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นการทำงานของปปช.นะคะร่วมกันหลายฝ่ายในการดำเนินการนะคะอย่างที่เราได้มีการสืบค้นเข้าไปดูในหน้าเพจ ของสำนักงานปปช.นะคะก็จะเห็นทีมของท่านผู้อำนวยการลงไปดูในส่วนของอาหารกลางวันด้วย
ใช่ครับ
นะคะหลักๆเราไปดู น้องๆเกี่ยวกับอาหารกลางวันนะคะเราไปให้ความรู้เขายังไงบ้างคะผอ.
ใช่ครับ ต้องเรียนว่าการตรวจสอบโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับ เราเนี่ยจะลงพื้นที่โดยที่ไม่แจ้งให้ทางโรงเรียนทราบ
อ๋อเราไปสุ่มไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับเราเนี่ยจะไปแบบเงียบๆครับไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยเราก็ลงไปตรวจนะครับแต่ก็ได้รับความร่วมมือจากทางโรงเรียนเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
เราก็ลงไปตรวจส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะพบอาจจะพบข้อบกพร่องในการดำเนินการบ้างนะครับบางทีเนี่ยโปรแกรมอาหารอาจจะไม่เป็นไปตามโปรแกรมสกูลลันนะครับ
อืม ค่ะ
ในบางอย่างเนี่ยในเรื่องของการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับเอกสารต่างๆเนี่ยเราก็ พยายามแนะนำนะครับถ้าพบข้อบกพร่องพยายามแนะนำให้ เขาทำตามระเบียบของทางราชการ นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เราก็จะแจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยนะครับก็คอยกำกับติดตามดูแล หลังจากนี้ เราก็จะลงไป สุ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าได้รับ การแก้ไขหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ถ้า ไปครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเนี่ยยังไม่ปรับปรุงแก้ไขไม่ดีขึ้นเนี่ย เราก็อาจมีความจำเป็นต้องส่งเรื่องนี้ให้กับงานปราบปรามนะครับ
เข้าไปดูอย่างจริงจัง
ถือว่า ใช่ครับ
นะ
คราวนี้ต้องเข้าไปเอาผิดกับคนที่ดำเนินการแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเราป้องกันและป้องปรามแล้ว
อืม
มันยังไม่ดีขึ้นก็คงเหลือไม้สุดท้ายก็คือก็ต้องปราบปรามถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะทั่วประเทศนะคะก็มีหลายท่านนะคะจับตามองในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันก็คือนมโรงเรียนนะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้น้องๆนะคะได้รับนะคะสิ่งนี้เป็นดีที่สุดแต่ส่วนมากแล้วเท่าที่ลงไปก็ ไม่หนักใจเท่าไหร่นะคะก็ยังไม่มีประเด็นอะไรที่ข่าวโด่งดังนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างในส่วนของกาญจนบุรีนะคะก็จะได้มีการลงพื้นที่นะคะไปดูนะคะคือเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยไม่ใช่ว่าพอมีข่าวแล้วมาตุมตุมตุมคือเราจะทำกันตลอดเลย
ไม่ครับ เราทำกันตลอดนะครับแล้วต้องขอเรียนว่า
ค่ะ
ในบางพื้นที่ที่เราไปเนี่ย บางทีเนี่ยเราอาจจะไปทำงานอย่างอื่นอย่างเช่นเราไปทำงานในเรื่องของการ เฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเบาะแสนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราอาจจะสุ่มโรงเรียนใกล้ๆแถวนั้นนะครับ
อ๋อแวะไปดูหน่อย
แวะไปดูหน่อยใช่ครับเราเวลาเราก็จะพยายาม แวะไปดูตลอดนะครับไม่ได้
ค่ะ
ทำเป็น
ไม่ได้ไปจับผิด
ใช่ครับไม่ได้ไปจับผิดนะครับ
เราไปเหมือนเยี่ยมเยือนให้กำลังใจกันนะคะรวมไปถึงทีมสตรองด้วย
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
เขต ส่วนมาก13อำเภอนี่จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะเกือบทุกที่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะทุกเรื่องเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันแบบ ได้ผลตอบรับเป็นที่พึงพอใจ นะคะ
ครับ
ก็เป็นการทำงานนะคะปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนตามโรงเรียนต่างๆนะคะก็จะมีการไปให้ความรู้เดี๋ยวนี้เห็นน้องๆทำคลิปนะโตไปไม่โกงนี่
ว่าการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดความร่วมมือจาก ทุกคนทุกภาคส่วน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะสถาบันครอบครัวจุดเล็กๆนี่แหละ นะเป็นต้นแบบตั้งแต่แรกเริ่มเลย แล้วก็สถานศึกษานะก็การทำงานของปปช.ในการขับเคลื่อนนะคะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคของกาญจนบุรีของเราหรือว่าปปช.โดยรวมนะคะที่มีแผนเน้นมานะคะเขาให้มีปรับปรุงยังไงบ้างคะตามนโยบายหลักของปปช.ค่ะ
ใช่ครับ คือจริงๆต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ย รูปแบบการทุจริตเนี่ยซับซ้อนขึ้นนะครับซับซ้อนขึ้น
ค่ะ
แต่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถึงจะซับซ้อนยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีคนสั่ง นะครับมีผู้สั่งผู้ใช้
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
อื
นะครับส่วนใหญ่เนี่ย
ม
รูปคดีจะเป็นอย่างนี้มาตลอดทีนี้เนี่ย สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยผมต้องขอเรียนว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยปปช.เนี่ยปรับปรุงกฎหมายเนี่ย เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการทุจริตเนี่ย วิวัฒนาการเนี่ยเยอะ นะครับไม่ว่า
ค่ะ แสดงว่าต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเหรอคะผอ.
คือเราพยายาม พัฒนาระบบกฎหมายเนี่ยให้เอื้ออำนวยต่อการปราบปรามการทุจริตอย่างเช่นตอนนี้เรามี
ค่ะ
ระเบียบในเรื่องของการคุ้มครองพยานนะครับถ้าท่านมาเป็นพยานในปปช.แล้วเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินร่างกายเสรีภาพ
ค่ะ
ท่านสามารถร้องขอความคุ้มครองจากสำนักงานปปช.ได้นะครับ
อืมค่ะ
หรือว่าเรามีระเบียบในเรื่องของการกันพยานนะครับท่านอาจจะเป็นเจ้าที่ของรัฐ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดแต่จริงๆแล้วท่านไม่ได้อยากทำเลยท่านถูกบังคับท่านถูกสั่งนะครับวันหนึ่งเนี่ยท่านก็สามารถ มาให้การ อันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีกับคณะกรรมการปปช.นะครับ
ค่ะ
ท่านอาจจะได้รับการกันเป็นพยานโดยไม่ถูกดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับจนสุดท้ายเนี่ยมาตรา 134 ของปปช.นะครับถ้าท่านถูกผู้บังคับบัญชาสั่งการนะครับไปในทางที่ไม่ชอบ ท่านมีสองทาง ทางแรกก็คือทำบันทึกโต้แย้งคำสั่งผู้บังคับบัญชาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีใครกล้าทำ ทางที่สองเนี่ยก็คือท่านมีหนังสือแจ้งมาที่คณะกรรมการปปช.ในเรื่องนั้นนะครับ ท่านอาจจะได้รับการยกเว้น นะครับในการ ดำเนินความผิด
ค่ะ
ในความรับผิดต่างๆนะครับ
ค่ะโดยเฉพาะระบบราชการนะคะจะต้องทำตามกระบวนการของนายไปแต่ถ้าหากว่าเราเห็นเราไม่สามารถที่จะคัดค้านถ้าเราไปคัดค้านมากก็จะเป็นแบบว่าไม่เข้าพวกแล้ว
ใช่ครับ
นะคะในทำนองนี้สิ่งที่สบายใจที่สุดค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะนั่นก็คือการคุ้มครองหรือว่าการป้องกันการดูแลสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแส
ใช่ครับ
นะคะทางปปช.เต็มที่นะคะสำหรับการดูแลท่านนะคะยังไงช่องทางในการแจ้ง
ใช่ครับ
ก็มีทั้งไปที่สำนักงานเลย
ใช่ครับ
แล้วก็แจ้งทางไหนได้อีก
นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีให้รหัสท่านไว้นะครับท่านสามารถใช้รหัสเนี่ยติดตามผ่านเว็บไซต์ได้
อืม ค่ะ
นะครับถ้า1205เนี่ยคือส่วนใหญ่ถ้าท่านร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสเนี่ยเราจะมีรหัส หรือเราก็อาจจะมีเรื่องของเลขลับเรื่องไว้นะครับท่านสามารถโทรตามได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะ
ติดตามได้ครับ
คือเราสามารถสืบค้นแล้วก็ตามงานได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้แจ้งแล้ว ใส่ร้ายคนอื่นนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านเห็นแล้วไม่เหมาะสมไม่สมควรเราไปศึกษาที่ปปช.ก่อนว่าจริงหรือไม่ยังไงทางปปช.ก็จะตามเรื่องนะคะ
อืม ใช่ครับยินดีครับ
ก็คือถือว่านะคะเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะคะเรื่องของการทุจริตทุกคนนะคะต้องช่วยกันทุจริตจะต้องเป็นศูนย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้อำนวยการพิสิทธิ์พัฒนกิจจำรูญทุกโครงการนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการของพี่น้องประชาชนทุกที่
ใช่ครับ
แม้แต่ต่างจังหวัดไม่ใช่เฉพาะกาญจนบุรีนะคะท่านก็สามารถที่จะ ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะคะที่สำคัญค่ะเรามาร่วมปลูกฝังนะคะเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่โตไปไม่โกงแล้วก็คนไทยทุกคนไม่ทนต่อการทุจริตวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ลารายการไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สู่การเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมฮาลาลของอาเซียนภายใน 5 ปี อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
เนี่ย ผมไปเจอ